สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้ง แล้วก็ผู้ที่ให้ความสนใจในด้านเครื่องเสียงกลางแจ้งที่รักทุกท่านนะครับนะครับ วันนี้ผมจะพามาเจาะตลาดแบรนด์เนมของประเทศจีนนะครับ เจาะตลาดแบรนด์เนม มาดู Power Amp สี่ Channel นะครับ สี่ Channel ยี่ห้อ IBO นะครับ IBO ที่พามาดูเพราะว่าที่นำเสนอมาส่วนมากจะเป็นวัตต์ต่ำๆนะครับ วันนี้มาดูวัตต์ที่มีกำลังวัตต์ power amp ที่มีกำลังวัตต์สูงนะครับ ตัวนี้นะครับ สี่ Channel Channel ละ สองพันสี่ร้อย วัตต์นะครับ สองพันสี่ร้อย วัตต์นะครับ ถ้าเป็น สี่ โอห์มเนี่ย สี่พันห้าร้อย วัตต์เลยนะครับ ราคาเขาก็ ประมาณ ห้าหมื่น ห้าหมื่นสี่ นะครับ ห้าหมื่นสี่ ค่าขนส่งไม่น่าแพงนะครับ เนื่องจากว่าน้ำหนักไม่เยอะนะครับ สิบแปด กิโล นะครับ สิบแปด กิโล เป็น power switching นะครับ ClassTD นะครับ ClassTD รหัส ที ดี เก้าพัน นะครับ สองพันสี่ร้อย วัตต์ที่ สี่ โอห์ม แล้วก็ ถ้าเป็น bridge นะครับ สอง Channel นี่ แปดพัน วัตต์เลยนะครับ แปดพัน วัตต์เลยนะครับ ค่อนข้างจะ สูงมากครับ ClassTD นะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้กำลังวัตต์สูงๆเนี่ย จะขับตู้ sub bass ได้ขนาดไหน <laughs> นะครับ ตัวต่อมานะครับก็จะลดลงมาอีกนิดหนึ่งก็คือ ที ดี หกพัน นะครับ ที ดี หกพัน ก็เป็น สี่ Channel Class TD เหมือนกันนะครับ Class TD นะครับ ตัวนี้จะลดหลั่นลงมานะครับ ราคาก็ สามพันหกร้อย บาท นะครับ จะลดหลั่นลงมากำลังขับที่ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์นะครับ สี่ Channel เลยนะครับ ที่ แปด โอห์มนะครับ แล้วก็ สองพันสองร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ สองพันสองร้อยห้าสิบ วัตต์ที่ สี่ โอห์ม ถ้าต่อเป็น bridge นะครับออยู่ที่ สอง Channel Channel ละ ห้าพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ถ้าเป็น สี่ โอห์มก็ยิ่งโอ้โห หกพันแปดร้อย วัตต์ นะครับ หกพันแปดร้อย วัตต์นี่ก็ เล่นได้แบบหนักๆเลยนะครับ ตัวเล็กสุดของเขานะครับ จะเป็น สี่ Channel Channel ละ สามร้อย วัตต์ ก็คือตัวนี้นะครับ ดี หนึ่งพันสองร้อย นะครับ สี่ สามสิบสอง นะครับ สี่ Channel Channel ละ สามร้อย วัตต์เนี่ยนะครับ ก็มันก็จะมีทั้งใหญ่ทั้งเล็กนะครับ เมื่อมีขับ sub แล้วก็จะต้องมีการขับกลางแหลมนะครับ ตัวนี้ สามร้อย วัตต์ก็จะเหมาะกับขับดอกลำโพงกลางแหลมนะครับที่จะ save แล้วก็ให้คุณภาพออกมาดีนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน น้ำหนักไม่หนักมากนะครับ เจ็ดกิโลนะครับ ตัวนี้นะครับ สามร้อย วัตต์ที่แปดโอห์มสี่ channel นะครับ สี่ร้อย ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ที่ สี่ โอห์มนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ถ้าเราจะนำมาใช้ขับเอามาใช้เสียงกลางแหลมนะครับ ก็ วันนี้ก็มีมาฝากพี่น้องเท่านี้นะครับ หลังจากที่เราดู class D class H นะครับ เรามาดูคลาสมันก็เป็น ClassTD นะครับ ตัวที่เราเห็นเป็น ClassTD รูปร่างหน้าตาก็เหมาะสมกับราคานะครับ น้ำหนักก็ไม่ไม่หนักนะครับ พวก ClassTD นี่ เขาจะใช้ switching นะครับ ไม่ไม่เหมือน ClassTD ที่ใช้หม้อแปลง ซึ่งจะต้องใช้ กำลังขับสูงๆนี่หม้อแปลงจะต้องใหญ่นะครับ เมื่อมาเป็น switching เนี่ยมันก็จะสามารถใช้ กล่อง สอง ยู ได้แล้วก็มีน้ำหนักไม่สูงมากนะครับ ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ หากใครสนใจก็ลองเข้าไปดูที่เว็บไซต์อาลีบาบานะครับ หรือใครจะต้องการอยากจะฝากซื้อก็ติดต่อ โทรมาทักทายกันนะครับ ฝากไว้ที่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม